ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอริโยสามัคคีนาทวี ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเข้าจับงูจงอางขนาดใหญ่ครับที่เลื้อยเข้าไปนอนขดอยู่ใต้โต๊ะเก็บของภายในบ้านไม่มีเลขที่ครับบ้านใหม่หมู่สี่ตำบลคลองทรายอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับหลังจากที่เจ้าของบ้านได้ยินเสียงผิดสังเกตครับเหมือนกับมีงูตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านก็เลยแจ้งหน่วยกู้ภัยมาจับครับตัวนี้ยาวสี่เมตรหนักสิบกิโลกรัมครับโอ้โหงูจงอางนี่มันทั้งยาวทั้งใหญ่จริงๆครับเห็นแล้วนี่พองขน พีนัดครับตัวนี้เราไปดูภาพเต็มๆกันเลยครับ
อ่าอยู่รักเวทผมอยู่รักบัตรลง เห็นเลยไหม เห็นเห็นเลยไหม เห็นแล้วไหมข้างเล่เล่เล่ข้างข้างหลังบัตรลงมันเห็นแล้วไหม
ผมผมต้องปิดตู้ไหมนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยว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 อย่าคว้างนะดูเดี๋ยวมีอะไรผมเลย
ครับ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  ครับ
นอนขดอยู่นิ่งๆเลยอ่ะ
ครับกำลังเจอแล้วครับนั้นพบแล้วครับหัวหู หัวหู
เยอะแล้วน้องเยอะแล้ว
กำลังเจอหัวงูแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวเวียนอยู่ตัวเอ๊ะนี่ น้องน้องตัวน้องที่นี่
โน่นเรื่องเอ็นหัวอย่างนี้เหรอ
ไหนน้องน้อง
เอา เอ็นหัวอย่างนี้ มันตามเล่นตามเลยไหม ไม่จ่ายไม่จ่ายนี่แย่งแย่งเล็กไปตัดนี่นายนี่ นั่นแหละอ้วนจ้ะ เด้เด้เด้นี่แย่งทางหลังลูกแย่งทางหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อ้วนอยู่ตาหลังนี่
น้องบอกหัวงูไหมน้อง หัวงูบอกไหมน้อง หัวงูออกมาเลยหัวงูออกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ละไหมน้อง
พี่บอก นี่แหละ ดูเลยฮะดู
โอ้ บอกแล้วโอ้ยบอกแล้ว เฮ้ยหน้าบ้อง โอ้ยโอ้ย เล็กก่อนครับเล็กก่อนหัวงูกำลังเหนื่อย พัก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 เร็วหัวงู
อย่าอย่าเพิ่งเข้ามา
โอ้ย อาละยักษ์อะ เจอแล้วเจอแล้วอ่ะโอ้ย เจอแล้วเจอแล้วอาโออายาลักษ์ อายาลักษ์ โอ้ยว่างูบอกแล้ว นี่ห้าเมตรประมาณกี่สิบว่าโลครับ ฮะ
ไม่เบียดเบียดเบียดขยับกำลัง
อ๋อ
ไม่ไม่ถึงปล่อยปล่อยแล้วก็ขยับมาตรงนี้ขยับมา
ไอ้มด
ปล่อยปล่อย
เครื่องมันเลื่อยข้ามอ่ะ มันพาเครื่องข้ามอ่ะมันจะพาเลื่อยข้ามที่
เดี๋ยวนะ
เลยต่อ
ปล่อยเลยนะปล่อยเลย
จังหวัดนี้
ผมเราจับนี่
มาท่านไม่เรียก
ลูกใหญ่เที่ยงเลย ปล่อยนี่
ครับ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 น้องน้องน้องมาวัดมาวัด
เรียกประวัติให้
ครับเขาเขาได้ครับมาวัดครับ ข้ามากินลาบจอดทักแตกเลยเนี่ยครับครับ ครับ
ไม่ก็ดี
ครับ